สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังนะฮะ วันนี้กลับมาพบ กับผมนะฮะว่าคุยกันหลังอ่าน วันนี้ผมไปเจอบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการดูคน คือมันเป็นตำนานตอนหนึ่งของสามก๊กนะครับ ที่เป็นเรื่องราวของโจโฉนะครับ ซึ่งในบทความเนี่ยเขาก็เขียนได้อย่างแยบคายนะครับ แล้วก็น่าสนใจแล้วเข้าเรื่องกันเลย เขาบอกว่านักปกครองที่ฉลาดเนี่ยยอมรับทั้งคนดีและคนเลว ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนดี อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่านักปกครองที่ฉลาด ยอมรับทั้งคนดีและคนเลว ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนดี อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้แบบ ดูมาง่ายๆนะครับ ว่าคนเราเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวคนเราก็จริง และมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวที่จะเอาตัวรอดอยู่เสมอ ในช่วงยุคสงครามหรือว่ายุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนต่างก็ดิ้นรนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากสิ่งที่ ลำบากนะครับ แล้วก็ความทุกข์ใจของตัวเอง ทุกคนก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นในแบบของตัวเองนะครับ ซึ่ง เราก็อาจจะบางครั้งนะฮะอาจจะไม่ได้สนใจว่าเราจะดีขึ้นไปเนี่ย แล้วมันทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไหม หรือจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราไม่ได้สนใจ เราสนใจแต่ผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับ และนั่นก็ทำให้ บางครั้งเราทำผิดพลาดต่อผู้คนไป แต่นักปกครองนะฮะที่ฉลาดก็คือผู้นำนะฮะที่มองเห็นว่าลูกน้องของตนเนี่ย มีทั้งคนดีและคนไม่ดี คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติหลักการของมนุษย์เนี่ย คนดีนะครับก็ควรใช้เขาอย่างถูกต้องนะครับใช้ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ ส่วนคนไม่ดีนะครับเขาก็สามารถทำงานที่มันไม่ดีได้นะครับ ซึ่งในช่วงสงครามเนี่ยมันก็จะมีการแบบ <coughs> ทำอะไรที่ ทั้งงานดีและงานสกปรกของผู้นำนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังมีอยู่นะฮะก็เพียงแต่ว่านักปกครองที่ฉลาดเนี่ยจะต้องใช้คนให้เป็นให้เหมาะสมกับงานนั่นเอง นะครับ คือไม่ใช่ว่าต้องใช้คนเลวไปทำเรื่องไม่ดีนะฮะแต่ก็ใช้คนเลวไปทำเรื่องที่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะ ไม่ได้ทำดีเท่าคนที่เป็นคนดีนะครับที่อยากช่วยคน นะครับ คนดีก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคนที่อยากจะช่วยคนแต่อาจจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะครับอาจจะให้ไปคุมคลังคุมการเงิน แต่คนที่นิสัยไม่ดีให้ไปคุมเงินก็อาจจะล้มเหลวนะครับเขาก็อาจจะคอร์รัปชันได้เพราะฉะนั้นการใช้คนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ ตามประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยแทบจะทุกช่วงทุกยุคเลยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างคัดคนเข้าไปทำงานอยู่ในตำแหน่งสูงๆของขุนนางของเขาเนี่ยพอสมควรนะครับแต่มันก็ไม่ได้ประสบผลดีนะครับเพราะว่าในอดีตมันก็ยังมีปัญหาของอดีตของมันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของนักปกครองที่ฉลาดนะครับก็ทั้งคนดีและคนไม่ดีเนี่ย ก็ต่างเป็นลูกน้องของเขา แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลนะฮะของเขาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น นักปกครองที่ฉลาดก็จะต้องรู้จักใช้คนนะครับให้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะครับสำหรับย่อหน้านี้ก็ง่ายๆเลยก็คือคุณจะใช้คนไปทำอะไรก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนกลุ่มนั้นนะเหมาะสมกับงานที่เราให้เขาไปทำไหมนะครับ ไว้ใจทั้งคนซื่อสัตย์และคนไม่ซื่อสัตย์ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนซื่อสัตย์ อันนี้มันฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่อ่านนะครับ คนซื่อสัตย์เนี่ยและคนไม่ซื่อสัตย์ ต่างกันยังไงก็คือคนซื่อสัตย์ก็จะเป็นคนที่มีความภักดีมีคนจริงใจต่อความรู้สึกตัวเองและคนที่เขาปฏิบัติด้วยนั่นคือผู้ที่มีความซื่อสัตย์เป็นน้ำมิตรน้ำใจคือเป็นคนที่อาศัยความจริงใจเป็นหลักคนพวกนี้จะมีความซื่อสัตย์ นะครับและคนที่ไม่ซื่อสัตย์นี่ก็คือเปรียบเสมือนกับคนที่ไร้คุณธรรมก็คือไม่รู้สึกผิด ไม่มีความละอายมากนะครับอาจจะเห็นว่ามนุษย์นั้น มีความดิ้นรนเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นบางครั้งความซื่อสัตย์อาจจะทำให้เขาอดตายหรือทำให้เขาเสี่ยงภัยเขาจึงไม่ได้มองว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่ควรเชิดชูและเสียสละตัวเองให้กับ ความดีโง่ๆที่ทำตัวเองเดือดร้อนนั่นเองนะครับบางนั้นคนบางคนก็อาจจะไม่ได้มองว่าความซื่อสัตย์เป็นประโยชน์กับชีวิตของเขา ซึ่งนั่นมันก็แล้วแต่บุคคลแต่ละคน ดังนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนซื่อสัตย์อันเนี้ยมันดูลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์กันให้ดีๆนะฮะว่าคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยทำไมจึงกลายเป็นคนซื่อสัตย์นั่นหมายความว่า ทุกคนเนี่ยเสมอเสมือนครับหมายความว่าในมุมของคนปกครองที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเข้าใจครับว่าคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยเป็นคนอย่างไรแล้วก็มีนิสัยใจคออย่างไง และทำแบบนี้ไปทำไมต้องเข้าใจนะครับคือเราจะใช้เขาเนี่ยเราต้องรู้ กลเม็ดเคล็ดลับนะครับว่าคนบุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะฮะเราสามารถพึ่งพาเขาในเรื่องไหนและให้เขาทำอะไรที่เขาถนัด ถ้าเราใช้คนไม่เป็นเนี่ยเราก็จะ ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบและนั่นก็จะนำมาสู่ปัญหานะครับ อย่างในช่วงยุคสงครามเนี่ยถ้าเกิดเราใช้คนที่ไม่ได้ชอบทำสงครามเป็นคนไม่อยากฆ่าคนเนี่ยไปทำสงครามเนี่ยมันก็ อาจจะเสียเมืองได้หรือป้องกันหรือสู้ศึกไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีจิตใจที่เมตตาเนี่ยแต่ในมุมของบางคนอาจจะมองว่าคนพวกนี้เป็นพวกอ่อนแอ เขาก็แค่ไม่อยากทำร้ายคนนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้คนได้ถูกคนเราก็อาจจะนำชัยชนะ มาสู่สงครามหรือปัญหาที่เกิดขึ้นได้ถ้าเราใช้คนอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นในมุมของนักปกครองที่ฉลาดนะครับเขาก็จะมองว่าคนไม่ซื่อสัตย์หรือคนซื่อสัตย์เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีมุมมองที่ต่างกันเท่านั้นเองในคำว่าซื่อสัตย์นะครับ ซึ่งนักปกครองที่ฉลาดก็ต้องเลือกใช้คนให้เป็นอย่างที่บอกตอนแรกนั่นเอง ไม่มีสิ่งใดไร้ประโยชน์เพราะรู้วิธีหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น อันนี้สำคัญที่สุดคือเป็นการสรุปย่อหน้าของสองประโยคก่อนหน้านะครับที่ว่า คนดีไม่ดีคนซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่มีอะไรหรอกที่มันไร้ประโยชน์เพราะเรารู้วิธีหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น อันนี้สำคัญ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราฟังชุดความรู้ของผู้อื่นที่เราไม่รู้นะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้ไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเรารู้แล้วเราจะได้อะไรจากการรู้ตรงนั้น แต่นั่นก็เพราะว่าเราไม่เห็นประโยชน์ของการรู้ครับ เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เราก็เลยมองว่าความรู้ของผู้คนผู้นั้นเนี่ยเป็นความรู้ที่เอาไปใช้อะไรไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยโอ้โหรู้เรื่องโลกเรื่องจักรวาลแต่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องทำมาหากินนะนี่เราก็มองไม่ได้เรื่องละรู้ไร้สาระนะฮะโอ้ยดูรู้เรื่องชีวิตรู้ปรัชญารู้ชีวิตรู้เข้าใจโอ้แต่ก็ยังทุกข์ทนทรมานกับความทุกข์ คืออันเนี้ย เป็นคนที่ อาจจะยังมีความรู้ไม่ครบถ้วนมนุษย์เนี่ยมีความรู้นะฮะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นมนุษย์ คือตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์เนี่ยเรายังต้องมี ภาระของการเป็นมนุษย์อยู่นะครับหมายถึงทุกคนเนี่ยต่อให้ตราบใดที่ยังในเชิงของพุทธเนี่ยเขาอธิบายว่าถ้าตราบใดเรายังไม่บรรลุเป็นเซียนหรือเป็นอรหันต์เนี่ย เราก็ยังคงต้องทนทุกข์อยู่กับคำว่ามนุษย์ครับยังมีความทุกข์ยังมีความรู้สึกยังมีอารมณ์เราไม่แตกต่างเราไม่ได้พิเศษไปกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเรารู้มากกว่าเขาเนี่ย งั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่นั่นก็เป็นความประมาทอีกเช่นกันครับเพราะว่าหากเราไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยหรือปฏิบัติตรงไปเนี่ย นั่นอาจจะนำพามาสู่ความเดือดร้อนของตัวเราเองนะครับว่า เราเนี่ยกำลังใช้ชีวิตผิดทิศทางหรือเปล่าหรืออะไรเพราะเราไม่ได้ตระหนักรู้เลยเพราะว่าเรามีแต่มิจฉาทิฏฐิก็คือมีแต่ความรู้ที่เราเลือกจะเชื่อแต่ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงที่เป็นสัจธรรมของโลกนะครับว่ากลไกของความเป็นจริงนั้นมันถูกขับเคลื่อนและผลักไปในทิศทางใด แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเราให้ค่าและราคาของความเป็นจริงเนี่ยน้อยลงมาก <coughs> และนั่นทำให้เราสร้างความจริงของเราขึ้นมาเพื่อเบียดเบียนนะฮะให้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับซึ่งเราก็แค่แบบ ก็รู้ไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้อะไรมันก็ได้ครับ คุณอาจจะไม่เดือดร้อนครับในวันนี้นะฮะแต่สักวันหนึ่งถ้ามันเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะไม่มีใครช่วยหรือมีคนช่วยแต่ก็แก้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ตระหนักรู้ไม่ยอมรู้มันตั้งแต่เมื่อมีคนมาพูดมาบอกให้เรารู้เนี่ยแต่เราไม่ยอมตระหนักรู้ตั้งแต่แรกเนี่ย ก็แน่นอนครับคุณต้องรับผลของการเลือกหรือไม่เลือกด้วยเช่นกันนะฮะ ไม่มีสิ่งใดไร้ประโยชน์เพราะรู้วิธีหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นนั่นหมายความว่า ผู้คนหรือบุคคลใดๆหรือความรู้ต่างๆที่อย่างที่ผมอธิบายเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ไร้สาระเพียงแต่ว่าเราเนี่ยหยิบจับความรู้เนี่ยมาเป็นประโยชน์กับเราได้หรือเปล่า คือเราเอาสิ่งที่รู้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ไหมเรารู้มันแล้วเนี่ยเราใช้ประโยชน์จาก คนที่รู้เรื่องนี้เป็นไหม อ่า เราสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์สมมุตินะในช่วงอเมริกาเนี่ยตอนที่เขาสร้างประเทศนะครับเขาก็ให้การสนับสนุนวิทยาศาสตร์นะครับเราจะเห็นได้ว่าอเมริกันเนี่ยเขาประเทศเขารุ่งเรืองนะครับเพราะว่าแต่รัฐแต่ละรัฐเนี่ยในช่วง แรกเริ่มนะครับก่อนจะเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าในยุคอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ละเมืองเขาก็เจริญเติบโตนะครับมีธนาคารมีรถไฟ มีไฟเอ่อมีรถไฟใช้รถไฟไอน้ำนะฮะเห็นไหมนี่คือเขาสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์ เราสนับสนุนสิ่งที่คือเขาอาจจะไม่ถนัดเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งอ่ะแต่เขาสนับสนุนให้คนที่ มีความรู้และเก่งในด้านที่เขาไม่รู้เนี่ย ให้ทำต่อยอดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะเพื่อพัฒนาเป็นอุปกรณ์เป็นความทันสมัยต่างๆขึ้นมานี่เราจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าคนคนนั้นใจแคบนะฮะมีความรู้ก็น้อยนะครับแล้วไม่ได้มีใจที่จะ ดีอีกอ่ะก็ย่อมไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าวิวัฒนาการทางโลกก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นประโยชน์นะครับแล้วส่วนมากคนที่เขาอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีใจนะครับที่จะเข้าใจผู้อื่นนะฮะรับฟังแม้กระทั่งคนที่ตัวเล็กที่สุด และคนที่มีความรู้มากกว่าเขาเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิ่งใดไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่า เรารู้วิธีที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ อันนี้มาเข้าเรื่องกันสำหรับโจโฉนะฮะเราเกริ่นกันมาแล้วว่า เรื่องการใช้คนแล้วก็ความรู้ไม่รู้ต่างๆนะครับว่า มันทำให้เกิดความคิดอย่างไรต่อตัวเรา สิ้นศึกกัวต่อนะครับโจโฉเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้นะครับทัพอ้วนเสี้ยวเนี่ยถูกรื้อค้นครับมีคนพบหีบใส่จดหมายแปรพักของบรรดาลูกน้องโจโฉเนี่ย มากมายนะครับอยู่ในหีบแห่งนั้นหลังจากสิ้นศึกที่กัวต่อนะครับโจโฉก็เผาจดหมายนะครับของคนที่ ถูกใส่ในหีบไว้นะครับที่ว่าเป็นจดหมายของพวกที่จะเตรียมทรยศจากทัพโจโฉนะครับเพราะว่าคิดว่าโจโฉเนี่ยคงจะพ่ายแพ้ในศึกนะครับแต่โจโฉเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่ไม่ชอบอ่าให้ใครมาทรยศหักหลังนะครับ กับ เผาจดหมายนี้ทิ้งนะครับทำให้ผมตัดสินใจเอาเรื่องบทความนี้มาเล่านะครับเพราะว่าโจโฉเนี่ยที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นคนขี้ระแวงเนี่ยตัดสินใจเผาจดหมายนี้ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับและพร้อมกับกล่าวด้วยเหตุผลที่ว่าขนาดตัวข้าเองยังไม่เคยมั่นใจว่าจะได้ชัยชนะในสงครามครั้งนี้และบรรดาลูกน้องทั้งหลายเนี่ยถ้าจะไม่มั่นใจถึงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวอ้วนเสี้ยวไว้ก่อนข้าก็เข้าใจ บางทีนะฮะนี่อาจจะเป็นสิ่งที่โจโฉเนี่ยที่เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครทรยศนะครับถึงก็บอกว่าถ้าข้าจะต้องหักคนโดนคนทั้งโลกหักหลังเนี่ยข้าก็จะหักหลังคนทั้งโลกเนี่ย อันนี้นะครับก็อาจจะ เป็นการแสดงออกที่ผิดวิสัยของโจโฉหรือไม่นะครับก็ในตอนนั้นนะครับหลังจากศึกกัวต๋อเนี่ยทัพของโจโฉเนี่ยก็สูญเสียไพร่พลรบกับคนที่มีจำนวนมากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะชนะเนี่ยแต่ก็สูญเสียไปเป็นจำนวนมาก และถ้าหากว่ายังจะต้องมาเปิดรายชื่อนะครับจากหีบห่อเหล่านี้ ขึ้นมาดูนะครับก็อาจจะต้องมีการสะสางมากมายเป็นสิบเป็นร้อยไล่บี้ไล่เบี้ยกันแทบจะไม่หมดนะครับเพราะว่าอาจจะต้องสังหารลูกน้องตัวเองไปอีกซึ่งนั่นก็ทำให้จำนวนพลน่ะลดลงไปอีกนะครับเพราะว่าแต่ทว่ามันก็ อาจจะได้รู้นะครับว่าใครที่เป็นนกสองหัวนะครับ ถึงแม้โจโฉเนี่ยจะไม่ได้เปิดดูนะครับแต่ถ้าหากไม่เผาทิ้งต่อหน้าก็มีแต่ทำให้ลูกน้องทั้งหลายเนี่ยหวาดระแวงอยู่ในใจครับว่าจดหมายที่ตัวเองเนี่ยเขียนไว้เนี่ยโจโฉเนี่ยเก็บไว้ไหนแล้วก็จะมีแต่ว่าสักวันนะครับก็ระแวงว่าโจโฉจะเปิดดูแล้วเอาออกมาสะสางยามแค้นส่วนคนที่ไม่ได้เขียนจดหมายแปรพักจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไม่มีใครใส่ร้ายในภายหลังหรือแม้แต่หากร่วมงานกันไปก็เผลออาจจะไปเข้าแก๊งกับผู้ที่แปรเปลี่ยนพรรค ใครจะรับรองได้ว่าจะไม่โดนหางเลขไปด้วยหากเก็บหีบแห่งความระแวงเอาไว้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ในบทความก็เขียนสรุปไว้ดีนะครับเพราะว่า อันนี้เราจะเห็นได้ว่าหีบใบเดียวใบนี้ที่เป็นหีบต้นเหตุนะที่เขาเผาทิ้งเนี่ยพอโจโฉเนี่ยหลังจากได้หีบมานะครับเขาเผาทิ้งต่อหน้าลูกน้องเลยนะครับให้เขาเห็นว่าเนี่ยเขาไม่ได้แคร์นะครับว่าใครจะแปรพักกับเขาหรือขายเขาอย่างไร แต่เขาขอให้ในยามที่รบออกศึกนะครับให้ทุกคนตั้งใจทำสงครามตามแผนการนะครับโจโฉเนี่ย <coughs> อาจจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำที่ดีนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความหวาดระแวง แต่ เขาก็ให้ใจลูกน้องนะครับ โจโฉเองนี่ก็ฉลาด ขั้นเทพนะฮะเขาก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันครับว่าข้อมูลลับนี่คืออะไรแล้วก็อาจจะแอบเปิดดูก่อนเผาก็ได้ แต่ก็ ยกลังครับให้ลูกน้องยกหีบออกมาแล้วก็เผาต่อหน้าลูกน้องทั้งหมดนะครับโจโฉน่าจะรู้ว่า มนุษย์เหล่านี้นะครับรู้ในเรื่องต่างๆเนี่ยก็ปล่อยวางกันได้ยากแม้กระทั่งตัวโจโฉเองก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เลยจะดีกว่าเพราะว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมานั่งจัดการสิ่งที่รู้อีกนะครับไม่หนวกไม่ใบ้ไม่ใช่อากงนะฮะแปลว่าถ้าไม่ปล่อยวางไม่รู้ไม่เห็นเรื่องบางเรื่องซะบ้างจะมีอายุยืนจนเป็นใหญ่ในครอบครัวไม่ได้นี่คือสำนวนจีนนะครับ ก็หมายความว่าหากเรื่องบางเรื่องนะครับเราไม่ยอมหลับหูหลับตาแล้วก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะครับเราจะเอาทุกปัญหามาเป็นเรื่องใหญ่เลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาต่อครอบครัวแล้วก็อาจจะเกิดการพังทลายและส่งผลต่อมาแน่นอนว่าถ้าโจโฉตัดสินใจเปิดหีบนะครับแล้วก็เปิดออกดูเนี่ยก็อาจจะสูญเสียไพร่พลลงไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีผู้คนดีอาจจะโดนถูกคนเหล่านี้ใส่ร้ายด้วยก็เป็นได้นะครับก็อาจจะ ก็ส่งผลกระทบกับกองทัพของเขานะครับอาจจะส่งผลเสียเป็นจำนวนมากนะครับและนั่นก็ อาจจะอาจจะทำให้เขาโดนก๊กอื่นนะครับเข้าโจมตีได้เพราะว่าสูญเสียไพร่พลไปจำนวนมากแล้วก็คงใช้เวลาอีกหลายปีสิบปีนะครับว่ากว่าจะสั่งสมกองทัพขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าการที่โจโฉตัดสินใจเผาหีบจดหมายแปรพักเนี่ยก็ เผาทิ้งทันทีนะครับต่อหน้า ผู้คนและทหารของเขาเนี่ยทำให้เรื่องจบอย่างสวยงามแล้วก็ ทหารทุกคนเนี่ยก็คลายความหวาดระแวงและการแปรพักเนี่ยก็ทำให้พวกเขามีความซื่อสัตย์ต่อโจโฉนะครับและลดความระแวงในตัวโจโฉเองลงไปเยอะเลยทำให้ได้ทหารที่ภักดีกลับขึ้นมาด้วยเพราะมาว่าก็ไม่คิดจะไปเปิดปูมนะฮะว่าใครทำไม่ทำก็ช่างมันเถอะเราผ่านศึกนี้มาด้วยกันแล้วก็ขอให้ เติบโตไปด้วยกันนะครับเนี่ยเราก็ได้ใจของคนที่เขาคิดจะไม่สวามิภักดิ์กับเราทำให้หลังจากศึกนี้นะครับโจโฉก็ สามารถจะพิชิตได้อีกนะครับ อีกหลายศึกหลังจากนี้เลยนะครับ หลังศึกสมรภูมิกัวต๋อนะครับอ้วนเสี้ยวตายไปทายาทอ้วนเสี้ยวถอยร่นขึ้นเหนือนะครับไปเข้ากับชนเผ่าอูหวนชนเผ่านี้เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลอ้วนมาก่อน ปล่อยทิ้งไว้ในภายหน้าอาจจะเป็น ชนักนะครับที่คอยทิ่มแทงไม่สามารถขยับขยายดินแดนไปทางใต้ได้อย่างสบายใจแต่สมรภูมินี้ยากจะเอาชนะนักนะครับ ถิ่นที่ชนเผ่าอูหวนอาศัยอยู่เป็นถิ่นทุรกันดารคือทะเลทรายเวิ้งว้างนะครับเส้นทางเดินทัพคือ ทางเดินที่ไม่มีเส้นทางนะครับเพราะว่ามันเป็นทะเลทรายชนเผ่าอูหวนนะครับคือหนึ่งในชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือตลอดอารยธรรมจีนที่ผ่านมาชาวจีนไม่เคยเอาชนะชนเผ่านอกด่านทางเหนือได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นทะเลทรายแล้วก็การรบบนกองทรายที่ไม่มีน้ำอาหารเนี่ยมันเป็นการทำสงครามที่หากว่าไม่ชินกับสถานที่หรือมีเสบียงกลางมากพอเนี่ยยากครับยากที่จะวางแผนทำสงครามชนะเลย ท่ามกลางเสียงคัดค้านของที่ปรึกษามากมายนะครับโจโฉตัดสินใจยกทัพมุ่งขึ้นเหนือครับรบกับอู่ห้วนตัดสินใจวางเดิมพันพนันกับความเป็นตาย โจโฉกลับชนะกลับมาครับทั้งที่ว่ากันว่าไอ้ชนเผ่าอู่หวนเนี่ยใครก็ไม่สามารถที่จะรบชนะได้เลยแต่เป็นชัยชนะที่ฉิวเฉียดครับทัพของโจโฉเดินทัพท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บไม่มีข้าวเหลือสักเมล็ดไม่มีน้ำเหลือสักหยด <coughs> ต้องดื่มเลือดกินเนื้อม้าศึกนะครับเพื่อประทังชีวิตกลับมานะครับความทุรกันดารของการเดินทางไปทำศึกครั้งนี้ถึงขนาดทำเอาที่ปรึกษาอัจฉริยะคนสนิทของโจโฉอย่างกุยแกต้องพีชีพเพราะสภาพร่างกายที่ทนกับความกันดารนี้ไม่ได้นะครับโจโฉชนะกลับมาก็ออกคำสั่งให้ไล่เรียงรายชื่อที่ปรึกษาที่คัดค้านการทำศึกครั้งนี้มาให้หมดนะครับทำเอาที่ปรึกษาอกสั่นขวัญหายต่างคนกลัวว่าโจโฉจะชนะกลับมาแล้วจะมาเช็คบิลที่ปรึกษาที่ท้วงต่อว่าไม่ให้ทำศึกนะครับเพราะคาดการผิด เหมือนกับที่อ้วนเซียวชอบทำแต่โจโฉนะครับก็ไล่เรียงรายชื่อครั้งนี้เพื่อตกรางวัลให้กับที่ปรึกษาทักท้วงทุกคนด้วยเหตุเพราะอะไรครับ โจโฉกล่าวขอบใจที่ปรึกษาทุกคนที่ท้วงติงในสงครามครั้งนี้เพราะชัยชนะที่ได้มาอย่างเฉียดเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งคือโชค ช่วยบรรดาคำทัดทานต่างๆเนี่ยเป็นของคนมองการไกลตัวโจโฉไม่ควรยินดีกับในโชคช่วยเหล่านี้ ควรฟังคำแนะนำของทุกท่านเรียกได้ว่าถูกต้อง โจโฉยิ่งกล่าวว่าชัยชนะที่ได้มามากมายก่อนนี้เป็นความดีความชอบ ของเขาแต่เพียงผู้เดียวก็เปล่าแต่เป็นความชอบที่เกิดจากผู้คนรอบตัวเขาช่วยกันทำที่จริงนั้นเป็นความดีความชอบของพวกท่านทั้งสิ้น โจโฉขอความเห็นจากที่ปรึกษาแต่ยอมรับภาระในการตัดสินใจเมื่อตัดสินใจถูกต้องการตีความชอบก็ยกให้กับที่ปรึกษาเสนอหาลู่ทางแห่งความสำเร็จมาได้นะครับแต่เมื่อตัดสินใจผิดพลาดโจโฉก็พร้อมน้อมรับความผิดในการตัดสินใจของตัวโจโฉเองอันนี้เราจะเห็นได้ว่า คือสิ่งที่โจโฉเหนือกว่า ก๊กอื่นๆใน ยุคนั้นนะครับนะฮะโจโฉเนี่ยเป็นก๊กที่นะครับในในยุคสามก๊กเนี่ยก๊กของโจโฉเนี่ยอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็เป็นพื้นดินที่ทำมาหากินลำบากแต่โจโฉเนี่ยให้ทหารนะครับปลูกไร่ ทำนาเนี่ยต่างๆจากพื้นดินที่มันไม่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับจนมันกลับมามีชีวิตชีวามีอาหารเสบียงกลางได้นะครับก็ต้องขอบคุณโจโฉนะครับที่ เขาสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้บ่อยครั้งแล้วเขาก็เป็นผู้นำที่ใจกว้างนะครับมองเห็นว่าตัวเองผิดก็ยอมรับว่าตัวเองผิดนะครับไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองพิเศษวิโสเขาเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดนะครับและใช้คนอย่างเก่งผมต้องบอกเลยว่าในบรรดาก๊กทุกก๊กเนี่ยก๊กโจโฉเนี่ยเป็นก๊กที่ใช้คนเก่งมากๆนะครับเพราะว่าโจโฉเนี่ยเป็นเจ้าของสุภาษิตที่นิยมได้ยินกันอยู่คราหนึ่งนะครับก็คือแมวนะฮะจะให้มันเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้มันจับหนูเก่งเป็นพอนั่นหมายความว่าโจโฉไม่ได้เลือกปฏิบัติกับคนดีหรือคนไม่ดีอย่างไรนะครับขอแค่เป็นคนทำประโยชน์ให้กับเขาได้เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะใช้งานคนเหล่านั้นนั่นเองนะฮะ โจโฉเป็นผู้นำที่ใจกว้างนะครับไม่ใช่เพราะเขาแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่นไม่ใช่เพราะเขาไร้เล่ห์เพทุบาย ใจกว้างไม่ใช่ใจดีครับที่จะให้โดยอาศัยความเมตตาแต่ใจกว้างคือจิตใจที่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนไม่สมบูรณ์ มีผิดมีพลาดกันได้อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ เรามาเน้นย้ำตรงคำว่าใจดีกับใจกว้างนะครับใจดีก็คือคนที่เห็นอกเห็นใจผู้คนนะครับแล้วก็มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นนะครับ แต่คนใจกว้างเนี่ยจะเป็นคนที่ เข้าใจคนครับ แตกต่างกับคนใจดีคือความใจดีเนี่ยช่วยคนอื่นเขา แต่ก็อาจจะมีการหวังผลประโยชน์ตอบแทนหรือ ใจดีนะครับกับคนที่ เราชอบแต่คนเราไม่ชอบเราก็อาจจะไม่ใจดีด้วย แต่ใจกว้างเนี่ยมันไม่มันใหญ่กว่าใจดีครับนะฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าใจมันกว้าง มันกว้างกว่าใจดีครับมันไม่ได้เลือกปฏิบัติกับผู้คนคือเขาเขามีความเข้าใจในคนที่เขาเห็นและพบนะครับว่าเออเนี่ยมนุษย์มันเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกคนเนี่ยมีความผิดพลาดมีความดีไม่ดีอยู่ในตัวนะครับแล้วก็เข้าใจครับว่าตัวเองก็ผิดพลาดได้เพราะตัวเองก็เป็นมนุษย์ครับ โจโฉจึงเลือกที่จะตำหนิติเตียนตัวเองนะครับมากกว่าติเตียนลูกน้องแล้วก็ที่ไปชนะมาได้ก็จริงแต่ก็เป็นชัยชนะที่ สูญเสียจำนวนมากมันก็เป็นความผิดของเขาเองที่ตัดสินใจจะไป นี่เราจะเห็นได้ว่า ความใจกว้างกับความใจดีมันคนละเรื่องกันในขณะที่ก๊กเล่าปี่เนี่ยเป็นก๊กที่มีความใจดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับแต่ถ้าเรื่องความใจกว้างเนี่ยผมว่าเล่าปี่อาจจะ ใจบุญนะฮะแต่อาจจะไม่ได้เข้าใจทุกคนมากเท่าโจโฉที่มีความใจกว้างอารีกว่า นะครับอันนี้เราพูดในเชิงที่ว่าไม่ใช่เรื่องเล่ห์เหลี่ยมเรื่องอะไรนะครับเป็นเรื่องของใจในการมองคน นอกจากโจโฉจะใจกว้างกับผู้อื่นแล้วนะครับยังใจกว้างกับตัวเองครับโจโฉรู้ดีว่าตัวเองไม่ไม่ได้ปล่อยวางได้เต็มร้อยหรอกครับฮะเพราะว่าถ้าหากในวันนั้นนะครับย้อนกลับไปนะครับโจโฉโจโฉเนี่ยตัดสินใจที่จะ เปิดหีบ นะฮะที่มีจดหมายแปรพักของทหารทั้งหมดของตนเนี่ยออกมาดูนะครับก็อาจจะทำให้เขาต้องสังหารลูกน้องเป็นจำนวนมากและเขาคงจะปล่อยวางไม่ได้นะครับเพราะว่าได้รู้แล้วว่าใครบ้างที่ ชอบไม่ชอบเขาอย่างไรเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนะครับ แล้วก็คงจะไม่ชอบคนที่ไม่ชอบเขาด้วยเช่นกันนะครับมึงไม่ชอบกูมึงก็ตายนะฮะเพราะฉะนั้น เขาก็ตัดสินใจเผาทิ้งทำลายจดหมายและรับฟังคำของที่ปรึกษาและรู้จักเรียนรู้ที่จะโทษตัวเอง ผู้นำแบบนี้นะครับจึงทำให้ก๊กของโจโฉนะครับไร้เทียมทานนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าใครจะตีโจโฉแตกได้ง่ายและความใจกว้างนี้ยังรวมไปถึง ได้คนเก่งเข้ามาช่วยทำงานมากมายเพราะใจกว้างจึงมีผู้บังคับบัญชางานได้อย่างเต็มความสามารถเพราะใจกว้างจึงไม่ต้องโยนความผิดให้ผู้อื่น ด้วยความใจกว้างจึงทำให้เขาสามารถรวบรวมผู้คนที่มีความสามารถให้เขาทำงาน และขับเคลื่อนให้โจโฉกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดคนหนึ่งในสามก๊ก อืมอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็อย่างที่บอกกันสรุปกันอีกทีนะฮะ โจโฉเนี่ย <coughs> เขาเป็นคนที่ชาญฉลาดในการใช้ผู้คนนะครับแล้วเขาก็รู้ว่าหนักเบาคืออะไรแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งกาจนะครับแล้วก็ตัดสินใจเผาจดหมายสวยพักต่างๆทิ้งไปและสุดท้ายก็ไปรบชัยชนะในดินแดนที่เป็นทะเลทรายแต่ก็สูญเสียเป็นจำนวนมากเสียกุนซือที่อัจฉริยะของเขาก็คือกุยแกเนี่ยในสภาพความเป็นอยู่ที่กันดารเหล่านั้นนะครับแล้วก็กลับมามอบรางวัลให้กับที่ปรึกษาพร้อมกับโทษตัวเองนะครับ เรื่องนี้ก็หวังว่าผู้คนนะครับจะแยกแยะได้ระหว่างความใจดีกับความใจกว้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ